Beauty Buffet สวัสดีค่ะสนใจสินค้าชิ้นไหนสอบถามได้นะคะ
ค่ะ โอ้มันเป็นอะไรอยู่อะคะน้อง
ค่ะขอโทษนะคะลูกค้าไม่ทราบว่าลูกค้าเคยลองสินค้าชุดนมนุ่มขาวเด้งของเราหรือยังคะ
คืออะไรอะคะ
ค่ะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโฟมนมค่ะ โฟมนุ่มขาวเด้งของร้าน Beauty Buffet ของเราเลย เป็นสินค้านางเอกของร้านนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรีวิวจากบล็อกเกอร์หรืออะไรต่างๆ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ขอโทษนะคะให้ลูกค้าทดสอบกลิ่นก่อนนะคะ
หอมจังเลยค่ะ
ค่ะตัวนี้สารสกัดที่ได้นะคะ จากนมวัวแท้เลยนะคะ เหมือนเอาน้ำนมเนี่ยมาทำความสะอาดผิวหน้าของเรา
อืม
ล้างหน้าเสร็จแล้วจะทำให้รู้สึกนุ่มขาวแล้วก็เด้งด้วยนะคะ ลูกค้า
โหค่ะ
ค่ะสนใจสินค้าตัวนี้ไหมคะ
สนใจค่ะ
ค่ะ รับไปเลยนะคะ
ค่ะ